ครับ คอกงัว ย้ายมาจากตรงนู้นครับ ก็เลยเอามาเฮ็ดใหม่ครับเฮ็ดไว้นี่ครับหม้องนี้ก็เฮ็ดไว้ เพื่อผสมหรือเพื่อฉีดยาฉีดหยังครับจะได้ง่ายครับผม นี่ครับ เฮ็ดไว้ครับถ้ามีคอกงัวก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ไว้นำครับเพื่อ เวลาเราฉีดยายุงฉีดยาหยังก็ง่ายครับเอาเข้าซองแล้วก็พ่นนำโตมันครับ ไปเบิ่งครับนี่ครับกำลังเฮ็ดใหม่ ทั้งข้างนี่ก็สิกั้นไปจนสุดพู้นครับ เวลาสิไหลลงทุ่งนาก็ไหลลงได้เลยครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวน้อยที่เพิ่งคลอดได้ สามมื้อครับผมคลอดวันที่ยี่สิบเก้าครับ เช้าวันที่ยี่สิบเก้าครับผม แม่เขาก็สิจ่อยเนี่ยครับ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้มันหาหญ้ายากครับผม นี่ครับ ก็กินหญ้าเนี่ยแล้วก็กินพวกไอ้ ต้นกล้วยครับต้นกล้วยสับกินลำกินกากน้ำตาลครับผม นี่ก็ได้กินไปแล้วครับมื้อเช้าครับต้นกล้วยสับครับ น้ำนมบ่ค่อยดีครับผม เพราะว่ามันผอมครับเบิ่งงัวน้อยครับ ทายาททศพล YZ หนึ่งหนึ่งหกครับผม อายุสามวัน ครับ เบิ่งครับ เบิ่งโครงสร้างกระดูกก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับ ถือว่าสวยอยู่ครับผมเป็นงัวผู้ครับเป็นลูกตัวผู้ ครับ แม่เขาก็สิหวงลูกเนี่ยครับ อันนี้เป็นขวดนมครับเพิ่งป้อนไปครับป้อนได้เทื่อละบ่หลายครับ ประมาณเนี่ยครับประมาณครึ่งขวด ขวดนี้มันห้าร้อยมิลลิลิตรครับ ก็ใส่มาประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อยมิลลิลิตรครับป้อนครับมื้อละสามเทื่อครับ ป้อนยากครับมันบ่ดูดครับ ค่อยๆบีบให้มันเขากลืนเอาเองครับ บ่ดูดขวดครับผมแต่นมแม่นี่ดูดดีคักครับ กินมื้อละสิบเทื่อก็บ่คำครับนมแม่นี่ครับแต่แม่น้ำนมบ่ค่อยหลายครับผม เป็นเต้านมน้อยครับ นะครับ นี่ดูดไปแล้วเลยครับเมื่อกี้นี่ครับ เห็นบ่ครับแบบเนี้ยครับ ถ้าลุกขึ้น นอนลุกขึ้นก็กินนมครับหมดมื้อ แต่ลูกก่อนนี่ครับลูกแรกนี่ครับน้ำนมดีเลยครับ เลี้ยงลูก จนใหญ่แล้วครับตัวนี้เป็นลูกตัวแรกเขาครับ ลูกของแม่นี่ครับผม ติดมากับแม่ที่ซื้อมาจากตลาดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวอื่นๆนะครับผม ตัวนี้ก็ ปีกว่าครับ กุมภาจะถึงนี่สองปีเต็มครับ เบิ่งครับ งามครับผม แต่ก็บ่ได้ใหญ่แฮงครับชาโลเล่ครับ แล้วก็อีกตัวนี้ครับผม ตัวหัวหยองๆนี่ครับ เป็นลูกหมูหันครับ ทายาทเจ้าหมูหัน สี่สอง เก้าศูนย์สอง ครับ นี่ครับ อายุเจ็ดเดือนครับ คลอดวันที่ ยี่สิบ กุมภามั้งครับ ถ้าจำบ่ผิดครับผม นั่นแม่เขาครับ ใหญ่สิท่อแม่แหละครับ งัวบ่ทันพอปีครับผม เบิ่งกันครับ ขนหยองๆครับ เบิ่งหน้าครับ ตัวนี้ศูนย์เขาไว้ครับผม เขาบ่มีครับ มีเขาครับ แต่ว่าศูนย์ไว้ ศูนย์เขาไว้แล้วครับผม ผมบ่อยากให้มันมีเขาครับ เวลามันมีเขาแล้วมันซนกันครับ นี่ครับ แม่เขาครับ ซนกันดีครับ สองตัวนั้น ได้แผลประจำครับ ถ้า เอาเขาคอกไว้นำกันครับ แต่ก่อนครับ เขามันแหลมครับผม มันคุ้มหมูครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ เป็นแม่บามันครับผม ผสมแล้วครับ ผสมโตครับผม ตอนที่เอามาจากตลาดนั่นผสม ผสมหลอดครับ ปี ปีแรกที่ซื้อมาเลย ผสมหลอดไปสามเที่ยวครับ บ่ติดครับ ทีนี้ก็เลยเอาไปผสมพ่อพันธุ์ของนาในบ้านนี่แหละครับ ก็น่าจะติดแล้วล่ะครับ แต่ก็บ่ได้ บ่ทันได้มั่นใจปานใดครับ เพราะว่าบ่ทันได้ซาวเบิ่งครับผม แต่ก็ โอกาสติดสูงครับ เพราะว่า ครับ เดี๋ยวเบิ่งนมเขาครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ครับ นมเขาเริ่มลงเต้าแล้วครับ เย็นดีๆเบิ่ง ได้ห้าเดือนแล้วครับ นะครับ เห็นไหมครับ ปกติ เอามาแรกๆนมจะติดผนังท้องเลยครับ สิบ่มีแบบเป็นเต้าหย่อนลง ถ้ามองแบบนี้บ่เห็นครับ เพราะว่ามันสิติดท้องขึ้นไปเลยครับ แต่ตอนนี้นี่ลงเป็นเต้าแล้วครับ ได้ห้าเดือนครับผม ท้องก็ สีป่องๆออกแน่อยู่ครับ สี่ห้าเดือนครับ เพราะว่าสม วันที่สิบแปดพฤษภาครับ นี่ครับ แต่ว่าแม่นี่บ่ทันได้ผสมครับ มันขึ้นแล้วครับ รอบหนึ่งตอนที่ลูกเขาได้ ประมาณสามหรือสี่เดือนนี่แหละครับ พอดีช่วงนั้นผมยากงานครับ เลยบ่ได้ผสม ว่าให้มันขึ้นรอบแรก ขึ้นรอบสองแล้วสิผสมครับ แต่นี่มันถือกับช่วง ช่วงนั้นผมขังคอกแล้วบ่ได้หาหญ้าให้กินครับ ให้กินแต่เฟือง ขึ้นรอบเดียวครับ รอบสองบ่ขึ้นเลยครับ ทีนี้ก็ยาวมาขามมาเลยครับ จนจะเกี่ยวข้าวแล้วครับผม บ่ทันขึ้นอยู่ครับ ลูกเขาก็ยังกินนมอยู่ครับนี่ เดี๋ยวสิเฮ็ดคอก สิกั้นคอกหย่านมแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังต่อออกมาเรื่อยๆครับผม จากคุณครับ ก็สิต่อยาวมาเลยครับ ต่อยาวไปจนสุดนะครับ นี่ครับ เฮ็ดกั้นให้หมดครับผม เวลาเลี้ยงก็ปล่อยนะครับ ลงทุ่งนาไปเลยครับ ก็จะล้อมลวดไฟฟ้าครับผม เป็นหม้อช็อตงัวหม้อ อ่า ช็อตไฟฟ้าครับ แต่ใช้โซลาร์เซลล์ครับผม ใช้แบตครับ อยู่กลางทุ่งนาครับ เบิ่งครับ ได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ข้าวกำลังเริ่มเหลืองครับผม เป็นทุ่งนาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ แถวนี้ครับ เป็นทุ่งนาทั้งหมดครับ ผมก็อยู่ระหว่างหมู่บ้านครับ สามสี่หมู่บ้าน รอบทั้งหมดครับ อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสัก กิโลกว่าๆหรือสองกิโลประมาณนี้ครับ นี่ครับผมนอนนาเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่ครับ ไผ่นี่ก็เป็นไผ่ซางมนครับ ซื้อ มา สิบถุงครับผม มามาปลูกเป็น เก้ากอครับ เก้าถุงครับ อีกถุงหนึ่งมันตายครับผม อันนี้เป็นขุดเหง้ามาครับ ปลูกได้ห้าหกปีแล้วครับ ดินมันเป็นดินขุดบ่อครับผม มันก็เลยบ่ค่อยงามครับ นี่ครับ มีกอแรกนะครับ งามสูงยาวครับ ตัดใส่ โอ้หลายแล้วครับ สามสิบสี่สิบลำแล้วครับ ทั้งทั้งหมดนี่แหละครับ เพราะว่ามันก็กำลังเป็น กอขึ้นมาครับ งามครับ เริ่มเริ่มงามแล้วครับ เห็นบ่ครับ กอนี่เป็นรุ่นหมู่ครับ เป็นสุดท้ายเลย แต่พวกนี้เป็นกอครับ ก็ตัดไปหลายแล้วครับ กอหนึ่งก็ตัดไปกอละ ห้าหกลำ บางกอก็เป็นสิบลำแล้วครับ นี่ครับ กอนู่นคือกันครับ นี่ครับ เป็นไม้ที่ปลูกเองทั้งหมดครับ ที่เฮ็ดอยู่นี่ ครับผม หน่อนี่สุดยอดครับ แห่งความอร่อยครับผม เท่าที่ผมเคยกินหน่อไม้มาครับ พันธุ์เนี่ยถือว่าแซ่บสุดแล้วครับ แต่คน เขาบ่ค่อยสับมากินครับ เพราะว่าเอาไว้ใส่ลำดีกว่าครับ แต่ผมมีหลายครับ ผมก็สับกินเรื่อยครับ แต่บ่เคยสับให้คนอื่นไปกินครับผม กินเองครับผม แต่ก็ขุดแบ่งขายไปคือกันครับ เหง้าละร้อยครับผม เพราะว่าผมซื้อมาเหง้าละร้อยห้าสิบครับ นี่ครับ ถ้าขุดชำให้ก็ เหง้าละร้อยครับ ขุดเหง้านะครับ บ่ได้ บ่ได้ชำกิ่งครับผม ขุดเหง้าเลย โอกาสติดสูงครับ แล้วก็ ขยายเร็วกว่าชำกิ่งครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ กินน้ำเบิ่งงัวน้อยครับ บ่ฮู้สิตั้งชื่อหยังครับ งัวอยู่นี่มีชื่อทุกโตครับผม แต่ตัวนี้ก็เอิ้นมันบักดงเด้งครับ แต่บ่ทันรู้ว่าสิใส่ชื่อใดครับ แต่ตอนนี้ก็เอิ้นบักดงเด้งไปก่อนครับ ตัวนี้ชื่อจำปีครับ แม่เขาครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ลูกของจำปี ชื่อจำเป็นครับ แล้วก็อีตัวขนหยองครับ ชาโลเล่ครับ ชื่อดอกคูณครับผม แล้วก็แม่เขาก็ชื่อจำปาครับ อีตัวแม่แดงแม่บามันนั่นชื่อชบาครับผม ครับ มีชื่อทุกตัวครับ แล้วก็ไอตัวน้อยนี่แหละครับ ตอนนี้เรียกมันบักดงเด้งอยู่ แม่เขาหายนะครับ ห่วงเบิ่งเบิ่ง ปกติบ่เป็นนะครับ ลูกแรกนี่บ่เป็นหยังเลยครับ เล่นได้จับได้ นี่ครับ ตอนมาทันคลอดลูกก็บ่หายครับ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งครับ <laughs> ห่วงลูกครับผม เบิ่งครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ่ค่อยได้ลงคลิปครับผม เย็บชุดต่อครับ เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงคลิปครับ ถ้าจะได้ลงก็ตอนไปเอาต่อครับ หรือว่าก็ถ่ายงัวจั่งซี้แหละครับ แต่ก็บ่ค่อยได้ถ่ายบ่อยครับ งัวครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ